มหากาพย์มาดามเจนนี่ กระแสเตียงหักบานปลาย บินลัดฟ้าไปพักใจที่ LA ไม่แคร์คนเก่า โม ได้สาวหล่อคนใหม่มาดามใจ
วันนี้กอสก็นำละคร comedy สุดฮากับละครเรื่องดาวเคียงเดือนนำแสดงโดยนางเอกหน้าหวานน้ำตาลพิจักนา และพระเอกหุ่นล่ำกล้ามโตเคนภูมิภูมิ หลอดงอย
โอ๊ยพี่ หนูจะคลอดแล้วจอดรถหนูจะไปโรงพยาบาล น้ำคร่ำจะไหลแล้ว
ฮาว่ะฮาว่ะ
น่ากินอ่ะ
เฮ้ย ของแถมไม่เอานะ
แถมอะไร
ก็ตำรวจจับตับแตก เขากระแทกหัวน็อกพื้นเนี่ย ไม่เอานะ
โอ้ยทำไมเล่นมุกแป๊กอะอย่างงี้